หน้าตาน่าทานมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ น้ำแกงนี่ข้นคักเลยค่ะ เนื้อมะละกอทานอร่อยมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่รักทุกท่าน ทั้ง เอฟ ซี ในประเทศและ เอฟ ซี ต่างแดนค่ะ วันนี้ครัวนิดวิปแฟมิลี่จะมานำเสนอเมนู แกงส้มมะละกอกุ้งสดค่ะ วัตถุดิบทั้งหมดที่ต้องใช้มีดังนี้ค่ะ มะละกอนำไปปอกเปลือกล้างน้ำให้สะอาด แล้วนำมาหั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้ค่ะ กุ้งสดก็นำไปปอกเปลือกล้างน้ำให้สะอาด แล้วผ่าเอาเส้นดำที่หลังออกค่ะ มะเขือเทศล้างน้ำสะอาดแล้วนำมาผ่าครึ่งเตรียมไว้ค่ะ พริกแกงส้ม พริกแกงส้มซื้อสำเร็จค่ะ แต่เราจะตำกระชายใส่ลงไปกับพริกแกงส้มเลยค่ะ กระชายก็ล้างน้ำให้สะอาดๆ แล้วนำมาซอยเป็นชิ้นเล็กๆไว้ก่อนค่ะ แล้วก็ปลาย่างจะใช้ปลาอะไรก็ได้แล้วแต่จะหาได้ค่ะ นำมาแกะเป็นชิ้นๆไว้เดี๋ยวไปตำรวมกับพริกแกงส้มค่ะ พริกแกงส้มที่ซื้อมาก็นำมาเพิ่มหัวหอมแดงสักนิดนึง กระเทียมสักหน่อยหนึ่ง ใส่กระชายทั้งหมดที่ซอยไว้ลงไปตำจนละเอียดเข้ากันดี เสร็จแล้วนำปลาย่างที่แกะไว้ลงไปตำจนละเอียด ใส่กะปิลงไปครึ่งช้อนโต๊ะ ตำให้เข้ากัน หลังจากนั้นให้นำมะเขือเทศที่หั่นไว้ลงไปซอกกับพริกแกงให้พอแตกๆค่ะ ส่วนเครื่องปรุงที่จะใช้ก็จะมีน้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลมะพร้าว แล้วก็คนอหมูสักสองก้อนค่ะ แล้วก็มะขามเปียกขาดไม่ได้เลยค่ะ เดี๋ยวจะนำมะขามเปียกไปคั้นน้ำเตรียมไว้ค่ะ ทำแกงส้มต้องให้ถึงถึงกระชายสักนิดนึงถึงจะอร่อยค่ะ ทุกอย่างได้จัดเตรียมพร้อมหมดแล้วไปเริ่มลงมือทำแกงส้มกันค่ะ ใส่น้ำลงไปเกือบเกือบครึ่งหม้อค่ะ เปิดแก๊สใช้ไฟแรง ตั้งน้ำให้เดือดก่อนค่ะ ตอนนี้น้ำก็เดือดพล่านดีแล้วค่ะ ให้นำพริกแกงที่เราตำใส่ส่วนผสมทั้งหมดไว้ มาเทใส่ลงไปได้เลยค่ะ ใส่คนอตำลงไปสองก้อนค่ะ คนๆๆให้คนอละลายสักนิดนึง แล้วปิดฝาหม้อตั้งให้น้ำแกงเดือดก่อนค่ะ พอน้ำแกงเดือดใส่มะละกอที่หั่นไว้ลงไปค่ะ ปกติที่เคยแกงส้มมะละกอครัวนิดวีแฟมิลี่จะไม่เคยใช้มะละกอแบบนี้นะคะ จะใช้มะละกอที่ดิบๆค่ะ พอดีมะละกอเอามาจากบ้านแม่ น้องสาวเด็ดมาให้ก็ยังเขียวอยู่ แต่พอปอกเปลือกแล้วนำมาหั่น ข้างในออกเหลืองแล้วค่ะ แต่ว่าเนื้อยังแข็งอยู่ค่ะ นี่เป็นครั้งแรกเลยค่ะที่ใช้มะละกอแบบนี้มาแกงส้มค่ะ ช่วงที่รอน้ำแกงเดือดเราจะมาเริ่มปรุงรสชาติกันก่อนค่ะ ใส่น้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลมะพร้าวลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะก่อน เพราะเนื่องจากว่าเนื้อมะละกอค่อนข้างเหลืองแล้วค่ะ เนื้อมะละกอก็น่าจะออกหวานอยู่แล้วค่ะ ตามด้วยน้ำปลาสักสองทัพพีก่อนค่ะ แล้วใส่มะขามเปียกตามลงไปค่ะ ใส่น้ำมะขามเปียกลงไปสักสามทัพพีก่อนค่ะ หนึ่งทัพพี สองทัพพี สามทัพพีค่ะ แล้วก็คนส่วนผสมเครื่องปรุงทั้งหมดไปมาสักแป๊บหนึ่งค่ะ แล้วลองตักชิมรสชาติดูก่อนค่ะ ว่าได้ที่หรือยัง อร่อยถูกอกถูกใจหรือยังค่ะ รสชาติของแกงส้มก็จะต้องออกเปรี้ยวนำ เค็มตามหวานตามค่ะ แต่ท่านใดเป็นคนทานอาหารรสหวาน ก็จะปรุงแบบหวานนำค่ะ ท่านใดที่ทานอาหารรสเค็ม ก็จะปรุงแบบเค็มนำค่ะ เพราะคนเราอาจจะชอบรสชาติไม่เหมือนกันค่ะ มิฉะนั้นทำกับข้าวทานเอง ก็ต้องทำตามที่เราชอบค่ะ แต่แกงส้มมันต้องมีรสเปรี้ยวนำถึงจะอร่อยค่ะ แอดวีบชิมรสชาติแล้วยังไม่ได้เติมน้ำตาลมะพร้าวหรือน้ำตาลปี๊บลงไปอีกครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ คนๆๆให้น้ำตาลปี๊บละลายก่อนค่ะ แล้วลองชิมรสชาติดูอีกครั้งหนึ่งค่ะ แล้วปิดฝาหม้อตั้งต่อไปทิ้งให้น้ำแกงเดือดก่อนค่ะ ถึงจะนำกุ้งสดมาใส่เป็นอันดับสุดท้ายค่ะ ตอนนี้น้ำแกงของเราก็เดือดดีแล้วค่ะ รสชาติก็อร่อยถูกอกถูกใจดีแล้ว ส่วนเนื้อมะละกอก็สุกดีแล้วค่ะ นำกุ้งสดใส่ลงไปเลยค่ะ เนื่องจากเนื้อกุ้งสุกง่าย เราเลยใส่เป็นขั้นตอนสุดท้ายค่ะ พอใส่เนื้อกุ้งลงไปหมดแล้ว ให้ตั้งเคี่ยวน้ำแกงต่อไปอีกสักแป๊บหนึ่ง รอให้เนื้อกุ้งค่อนข้างสุกก่อนค่ะ ตอนนี้เนื้อกุ้งก็ขาวสุกดีแล้วค่ะ เนื้อกุ้งเอาแค่พอสุกค่ะ อย่าใส่นานมาก ถ้านานเกินไปเนื้อกุ้งจะกระด้างแข็ง ทานไม่อร่อยค่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แกงส้มมะละกอกุ้งสดค่ะ หน้าตาน่าทานมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ น้ำนี่ข้นคักเลยค่ะ เนื้อมะละกอก็หวานหวานค่ะ เอฟ ซี เนื้อมะละกอทานอร่อยมากๆเลยค่ะ สีสันสวยงาม รสชาติก็แซ่บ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  อร่อยมากๆค่ะ เอฟ ซี ทานคู่กับปลาสลิดบางบ่อ ปลาเค็ม เนื้อเค็ม หรือปลาวงทอด ปลากระตักทอด เข้ากันดีมากๆเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนค่ะ ขอ เอฟ ซี ที่รักทุกท่านที่ผ่านเข้ามาชมคลิปนี้ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และคอมเมนต์ข้อความดีๆไว้ใต้คลิปนี้ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้นิดวีปแฟมิลี่ได้นำเมนูอาหารอร่อยๆมานำเสนอแก่ เอฟ ซี ต่อไปค่ะ ขอขอบพระคุณ เอฟ ซี ที่รักทุกท่านมากๆค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดี สุขภาพดี มีความสุขมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย